เนี่ยทุกคนไปหาเห็ดปวกนะบ่ได้เห็ดปวกมาหาเห็ดเพาะป๊าดเที่ยวต่อกระเดียวเพิ่นออกเบิ่งในห้องเจ้าแปรมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องนี่เบิ่งโลดเลยนี่นี่ป๊าดสะอ่อนเด้เบิ่งแน่เจ้าเบิ่งดู
สะออนเด้
ป๊า ดโห
คิดว่ามื้อนี้
ป๊าดมีแต่ดอกใหญ่ๆคิดว่ามื้อนี้จะบ่ได้เห็ด
คิดว่ามื้อนี้สิบ่ได้เฮ็ดอีกแล้วเด้ ดอกไม้
แม่นเบิดเลยสาวแปรจนแบบบ่จักแนวเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ยมันดอกใหญ่แฮงป๊าดนี่แม่นเบิดเลยนี่สะออนเด้นี่ทุกคนแม่นเบิดเลยแม่นเบิดเลยนี่เห็ดเพาะคือออกหลายแท้ปีเดี๋ยวสิเลาะให้พี่น้องเบิ่งนี่ดอกใหญ่เนาะแซ่บเด้ทุกคนอ่ะนี่สาวแปรแน่นะ
แม่น่าก็ออกอยู่
ดอกโคโลอยู่นี่แม่นเบิดเลยนี่อื้อหืออันนี้เสื้อมันอยู่เนาะ
นี่ก็แม่นนี่ก็แม่น
แม่นซะบ่อ๋อนี่แม่นเบิดเลยนี่สูงๆอ้อดอกใหญ่ไข่ละโงก
จับใส่แล้วเนาะ
ว่ามันก็คุ้มค่าแล้วทุกคนนี่นะได้เต็มกำแล้วสแปงมีดเฮาปาดมันเอามาไกลๆดูกระตาคนเบิ่งแน่จนสิได้ครึ่งกระตาเลยยังแหลมมาให้เพาะนำแน่เร็วนี่นี่นี่ทุกคนนะจ๊ะล่ะนี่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 เบิ่งใกล้ๆกันแท่หน้าเขาเจ้านี่แหละป๊า
อืม
ดดอกใหญ่ดิคนมันดอกใหญ่เนาะแปะเนาะดอกใหญ่ดิอื้อหือจำไข่ละโงกป่า
เอามาหามื้อนั้นบ่ทันได้ใหญ่ปานใดมื้อนี้มันใหญ่เบิดแล้ว
ป๊าดทุกคนนี่นี่นี่เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่นี่ดอกนึงใส่ไปป๊าดนี่ก็แม่นใส่นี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 ่ทุกคนนี่เบิ่งดีๆเด้อนี่มันแตกแบบนี้
มีดใหญ่
มีดใหญ่นั้นบาดแม่นบ่
แม่น
อ๋อแม่นติเออมันก็ออกใส่ป๊าดทุกคนนี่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 แม่นเบิดเลยไปไหนดูนี่กระตาละทิ่มแล้วพี่น้อง เต็มกำแล้วอ๋อคือออกลายแต่บ่เห็ดเพาะเนี่ยดอกเน่าก็มีนี่แม่นเบิดแล้วนี่
มันปนไอ้เกาะมันดัน
ป๊าเอากระตามาใส่มันสิเต็มกระตาวันนี้แหละป๊าเกิดมาบ่เคยพ้อเคยเห็นพี่น้องแหลมออกลูกแม่สิเก็บเห็ดเพาะมันคือเอาเห็ดออกเห็ดก็ออกกระดอกกระเดียแท้ที่นั่น
คุยตู่ เด้มีทางหลังนี่มีสูงด้วยนี่
ใช่ๆ
กระเป๋าจับบ่
ปู๊ดทุกคนเด้อหนึ่งนี่มันแตกเถิบแบบนี้เห็นบ่สองโอ้ยบ่นับดอกนี่นี่นี่แม่นเบิดเลยนี่นะนี่แม่นเบิดนี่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 ป๊าดเห็ดก็เห็ดอีหลีหรอไอ้หมอมันคือออกแล้วนี่เฮาว่าเก็บไปเก็บมาบ่เห็นแถวเฮนานี่
ไม่ใช่ชู
เด้นี่ เห็นบ่
เฮ้อ
นี่
เออ
เจ้าผู้เฒ่าอยากเฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะ
โอ้ยแม่นความชูเลย เออ
แถวไฮ่นาเขามันคือออก เฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออ นี่เนาะ
เก็บเอาโลด
เออ
นี่เก็บนะ
โอ้ย
เสียมถือ
เบิ่งแน่นี่ แต่ดอกใหญ่ๆ
โอ้
ไปหาเห็ดปวกนำเขาแล้วมันบ่ได้ แล้วมาหาเห็ดเผาะ แล้วแม่นเบิดเลย เก็บมาแม่นแบบ
เออ <laughs> ชูเอาบ่เบิด
เอาบ่เบิด
เออ เออ
นี่นะ แม่นอยู่ เออ นั่นแหละ ดอกมันใหญ่
โอ้ย พัดน้ำอยู่เด้ออีลอยเอ้ย มันยากเก็บมันชู
เก็บเอาโลด นาเจ้าหั่นแหละ เฮาก็บ่จักว่ามันออก <laughs> เฮาก็เคยเก็บนี่แหละ
เออ ได้ยินแต่แม่เอ็ดแล้วว่าเห็ดเผาะนะก็ เออ ได้ดอง ลาวว่า โอ้ย บ่ได้ดอกว่าข่อย เออ
เด้ล่ะ โอ้ย เราบ่มีแนวใส่แต่ตรงเสือเรานะ แต่เราเก็บ <laughs> จะไปกองนี่พี่น้อง เดี๋ยวจะไปแกง แม่เฒ่าเราก็หาอยู่ เฮาแบ่งปันให้เราหานะ นำเนาะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันเป็นนาเขาเจ้า บ่แม่นนาเฮา เฮาเห็นเนาะ เราคิดว่าเฮาหาหยัง แต่เราหาเห็ดเผาะ <laughs> เราดีใจได้หลานแบ่งให้เราว่า แบ่งกันเนาะทุกคน ได้หลายแล้วเฮาก็ไปเมือบัดนี้ เกิบนำบ่ได้ใส่ กราบสบายดีทุกคน โอ้ย มื้อเช้านี่ยังจะว่าหมานกะดอกกะเดี้ยพี่น้อง จนว่าเคิ่งกะต่า ตอนนี้เฮาสิมาจัดเมนู
ดอกบักใหญ่ บักใหญ่ บักใหญ่
แต่ว่าดอกใหญ่นะอีแม่แกงหมดแล้วพี่น้อง เฮาแบ่งอีแม่แกง เฮามาแกงกินอยู่นาสองคน มื้อนี้ทีมงานบ่ได้อยู่เนาะ น้องๆเขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกหั้นนะทุกคน ก็เลยบ่ได้มานำเนาะ เฮาก็เลยมาสองคนกับสาวแปร ส่วนอีแม่มาก็บ่มีไผเฝ้าเฮือน อีพ่อก็ไปซุ่มพี่น้อง ก็เลยมาสองคน เดี๋ยวมื้อนี้สิจัดเมนูแบบอาหารตามฤดูกาลเนาะทุกคน เป็นเมนูแบบแซ่บๆเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันทุกคน ไป เริ่มสิออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาแล้วทุกคน เพราะว่ายามนี้นะ มันเป็นยามนาแล้ว ไผก็หว่านกล้าตกกล้าแหละ เริ่มสิแยกย้ายกันออกไฮ่ออกนาแล้ว ปรับเปลี่ยนฤดูกาลแล้วเนาะ หลังจากที่ว่าฤดูแล้งมันเป็นฤดูฝนแล้ว บรรยากาศก็คือสิแบบ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาไผมันแล้ว งัวก็เดี๋ยวเขาเจ้าก็เริ่มสิผูกแล้วล่ะ คิดว่านะ ก็สิบ่คักมาแน่เนาะ ตัวงัวผูกแล้วเนาะ เดี๋ยวเอาไปขัง เขาหากะดังไฟเตรียมมาเบิดแล้วทุกคน เดี๋ยวสิบ่ถ่ามันผดเนาะ สิเอาลงเลยเนาะ อันนี้เป็นเห็ดที่เฮาล้างไว้แล้วพี่น้อง ถ้าอยากมันเหี่ยเฮาเฮ็ดอันนี้เลย หนึ่ง สอง
เหี่ย
เหี่ย หนึ่ง สอง เหี่ย ใส่ลงไปเลยทุกคน ขาวงามเลย ล้างแล้วเห็ดเพาะ ล้างยากได้เห็ดอันนี้นะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดเพาะผาย คันเห็ดเพาะหนังล้างง่าย เห็ดเพาะผายนะ คันล้างเลย มันสิแตก เพราะว่าอันนี้มันอ่อนเด้ เห็นบ่ อ่อนๆ หอมอีก เห็ดเพาะผาย เป็นหยังคือเอิ้นเห็ดเพาะผาย มันจะคือผาย คือนุ่นอะไรพี่น้อง ใส่ผักติ๋วทุกคน แกงเห็ดใส่ผักติ๋ว เดี๋ยวสิใส่น้ำปลาแดกทุกคน ใส่ลงไปเลย ปลาแดกต้มแล้ว โอเค อันนี้สิเป็นต้มหน่อไม้เนาะที่เราต้มสุกแล้วทุกคน อันนี้เป็นหน่อไม้ต้ม อันนี้สิเป็นดอกข่าเนาะ รัดมักมักพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหยังมักแต่แนวขมๆ หืนๆ นี่ <laughs> ในช่วงนี้ หรือว่าเป็นนำอายุหลายขึ้นแล้วเป็นอันนี้บ่ เปลี่ยนแนวกินใหม่แล้ว อันนี้ดอกข่า อันนี้หัวข่า เฮามักกิน มักกิน มีแต่แนวเพิ่นมัก บรรยากาศเนาะ เสียงหมากกะลงควายดังกลงกลงกลง ควายมาฮอดพี้ละพี้ แม่นบ่ เห็ดเผาะนะพี่น้อง เฮ็ดได้นะสามอย่างเนาะ นึ่ง แล้วก็แกง แต่ว่าผัดนี่รัดบ่เคยเนาะ ผัดกินแล้วบ่ฮู้วิธีผัดเนาะ แล้วก็เอาไปจี่ทุกคน เฮาเคยกินอยู่จี่เห็ดเผาะ แต่ว่าบ่แนะนำให้ไปจี่เนาะ เพราะว่าเป็นหยัง เวลาเฮาจี่แล้วมันสิแตกใส่ตา มันมีอันเห็ดเผาะนะ มันเป็นแบบ มันเป็นหน่วยเด้ หน่วยน้อยๆ คือไข่นกนี่เนาะ เวลาเฮาบีบมันแตกป๊อก เวลาไปจี่แล้วมันมีน้ำทางในแล้วมันสิแตกออก เคยจี่อย่างน้อยแตกใส่ตากัน ก็แม่นตาบอด แต่อย่างน้อยดื้อเด้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกินดิบได้ เห็ดเผาะเฮาสามารถล้างแล้วก็หยำกินสดๆ ได้เลยเด้อ บ่เบื่อ เห็ดอันนี้กินง่ายที่สุดเลยทุกคน มันแซ่บแล้วก็กินแล้วบ่เบื่อง่าย เสียงเขาเจ้าย่างหาเห็ดอยู่ทางในพี่น้อง ดังแซกๆ คือหน่อข่ากับดอกข่านะที่รัดเอามาก็คือรัดเอาไว้เอานะ เดี๋ยวสิลองจี่ลองเบิ่ง <laughs> เอามาป่นกินกับแมงดานะพี่น้อง อันนี้สิเป็นแมงดาที่เฮาซื้อมาเนาะ เฮาบ่ได้หามาเอง เพราะว่ามื้อนั้นหามาก็ได้บ่หลายปานใด แบ่งกันกับน้องๆ นั่นเด้ สุกแล้วพี่น้อง สุกไวอีหลี หอมเนาะ แต่ว่ามันสิหอมบ่คือหมู่เห็ดเผาะนะ ถ้าเป็นเห็ดปวกก็สิหอมหน่อยหนึ่ง เห็ดเผาะสิหอมหน่อยหนึ่งทุกคน ปิ้งแมงดาเฮาก็สิสุกแล้ว โอ้ย บ่ฮู้ว่าแมงดาสิเป็นตัวแม่บ่จักล่ะ ว่ามันน่ะสิบ่แม่นตัวผู้ ถ้าเป็นตัวแม่น่ะมันสิบ่หอม ถ้าเป็นตัวผู้น่ะมันสิหอมเนาะ เพราะว่าแมงดาน่ะตัวผู้สิมีกลิ่นหอม ตัวแม่สิมีหน้าที่ไข่เนาะพี่น้อง เขาสิบ่มักกินตัวแม่ เขาสิมักกินแต่ตัวผู้ เห็ดเผาะเฮาก็พดแล้วเด้อ ใกล้สิสุกแล้วเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็คือฝนกำลังสิมาเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่แน่ใจว่าสิตกหรือบ่ เพราะว่าฝนที่บ้านเฮาส่วนหลายบ่ค่อยตก มีแต่ไปบ้านอื่นเบิด จักเป็นหยัง หรือว่ามันมาฮอดแล้วมันเป็นสาวลัด แต่บ่กล้าตกห้ำบ่เนาะ <laughs> ฝนมายามใดปบคู่เทื่อ จักมันไปทางใดเบิด เฮาก็ยังงงคือกัน ตั้งแต่เห็นฝนตกมามีแต่ปบสาวลัดเบิด เขาเจ้ายังบ่ทันได้ออกมานาหลายเด้ทุกคน เขาเจ้าออกมานาหลายแฮ่งกะเต็กสิบรรยากาศหลายกว่านี้เนาะ บรรยากาศแบบว่าไล่งัวส่งไปนาผู้นั้นส่งมาผู้นี้ นาผู้นี้ส่งมาผู้นั้น เพราะว่าเขาตกกล้าเด้ พากันไล่แต่งัวจนวินพู้นแหละ อ้าว สุกแล้วบ่วะ จี่เอาแล้วบัดนี้ เพราะว่าปิ้งแล้วมันใกล้สิสุกแล้ว ก็เลยจี่เอาเลย อุ้ย ลืมเสียบหมากพริก มาก็มาบัดเดียว สุกแล้วแกงเห็ด เดี๋ยวสิปรุงแกงเห็ดก่อน เอาสิแกงลูกฮวก อันนี้เป็นฮวกๆ ทุกคน เฮาสิแกง มื้อนี้ได้ทั้งสองเมนูเลย สามเนาะ คือแบบฝนน่ะ แบบมันสิมาแล้วก็มาบาดเดียว คือสาวแปรว่า เรียกแหละกำ
ตอนนั้นท้องฟ้ามันธรรมดาอยู่
แบบคือเฮาแบบฟ้าวแกง คันเฮาบ่ได้แกงแล้วมันสิอันนั้นเด้เนาะแปรเนาะ ฝนมันสิมา เฮาสิบ่ได้แกงหั้นแหละ ไฟมันสิไหม้เตา เอ้ย ฝนมันสิตกค่ำเตา อ๋อ คันมันมาบ่ทันน่ะนะ มีอยู่ขั้นต่ำประมาณ 30 นาที แต่ว่าคันมันกายไปพุ้นเบิดน่ะ มีอยู่ขั้นต่ำแดดคือเก่า แต่เก่าน่ะบ้านเฮาน่ะฝนมันบ่ตก พี่น้องบอกลัดว่า ถ้าแบบเวลาถ่ายวิดีโอแล้วบ่ให้อันน่ะ เปิดตอนที่ว่าฟ้าฮ้อง อันนี้เฮาใช้กล้องโกโปรเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ใช้กล้องอันน่ะโทรศัพท์นะ มันก็เลยบ่ย้านพี่น้อง ขอบคุณทุกคนหลายๆ เนาะที่เป็นห่วง ฮือๆ มาแล้ว จักสิให้ฮือหยังบ่พี่น้อง แมงดาที่เฮาจี่แล้ว ลืมจี่หอมบั่วเนาะ บ่เป็นหยัง หอมบั่วบ่ได้เอามานำ มันก็ดำแต่บัดนี้
จี่เอามันก็ดำหั้นแหละ
บ่ อันตัวจี่น่ะบ่ได้ดำ อันก่อนมันสิดำน่ะ คาเปิดกล้องเว้านำพี่น้องแหละ แมงดาน่ะมันลนกันกับไฟ ดำเบิด เป็นหยังพี่น้องเอ้ย กินได้เบิด ขอแต่ว่าอย่าไปกินขี้ถ่านไฟแน่ ไฟเบิดแล้วเด้บัดนี้ เลี้ยงยังอยู่ตัวนี้เนาะ ไว้กรอบไปเบิ่งเด้อ สิตกอยู่
ตก
ตกขนาดนี้ ใส่เกลือทุกคน แล้วก็ตำได้เลยเนาะ มันจะเป็นป่นแมงดาเห็นบ่ หมากพริก แล้วก็แมงดาสองตัว บ่ฮู้ว่ามันสิหอมหรือบ่ อย่าละ อย่ามันเป็นแมงดาตัวแม่ แม่นอีหลีตัวแม่ ไข่มัน ไข่มัน <laughs> มือดำเลย นี่แต่จะแปลกิน กินเยอะ บ่กินไปแล้วเนาะ
มีแต่ตัวแม่
นี่ตัวแม่ บ่หอมกับตัวแม่นะ บ่หอมจังดีเลย ส่ำกับป่นแมงจีหล่อเลย ถ้าบอกแม่ค้าว่าให้เลือกเอาตัวผู้เด้อ เราเลือกตัวผู้ให้ เป็นหยังดอก กินได้คือเก่า เบิ่งดมเบิ่ง อะโก้ หอมแต่บักพริก <laughs> ก็แบบว่าแมงดาก็ต้องหากลิ่นมันพี่น้อง จักมันเป็นกลิ่นจั่งใด เฮาก็บอกบ่ถืกเนาะ กลิ่นที่แบบมันชวนให้เฮาน่ะอยากกินข้าว
กลิ่นโตมัน
บ่ได้แม่นสิว่ากลิ่นคือน้ำหอม กลิ่นคือแป้ง คือครีม บ่ คำว่ามันหอม คือหอมแบบ คือเป็นกลิ่นที่แบบเฮาลึงมาตั้งแต่ยังน้อยนะ กลิ่นนี้นะ กินแล้ว ได้กินแล้วมันรู้สึกว่าอยากกินข้าวโลด ใส่แต่น้ำปลากับเกลือเนาะพี่น้อง แล้วก็พอเนาะ เทส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสิไปเก็บผักกะแยงก่อน แล้วตำง่ายๆ เอาอันไปเก็บผักกะแยงมาใส่แกงอ่อมลูกฮวกก่อนทุกคน ว่าผักอีตู่บ่มีเนาะ ก็เลยมาเก็บผักกะแยง คน ฝนมาแล้วฝน แต่ว่าลมแฮงกว่าฝนพี่น้องเอ้ย สงสัยมันสิพัดลม ฝนพัดไปเบิดแล้วเนาะลมนี่ ข้างอันหม้อต้มข่าไว้นะหั่น แล้วปงหม้อลูกหวกก่อน ย่านไฟไหม้หม้อ ถ่ายงัวกับ
เออ มันไปทางพุ้น
ถ่ายรูปกับควายดู
คือสิบ่ตก
มันสิไลฟ์สดเด้อ
เออ ไก่มันได้เบิ่งหน้ามันดู
ไปดอก เขายาวกว่าดอก
เบิ่งดู โอ้ มังกร
ใช้เขาเอียงเด้
นี่นะ
ย่านควายเด้ กินหญ้าต่อลูก
เด้อทุกคน ผักกะแยง
แต่เก่านะให้ตัวบ่อนมีควายแหละ ผักกะแยงได้หลาย
หึ เด้นี่ผักกะแยงนี่
บ่ได้เห็น
เออ เด้นี่ มาเก็บตัวนี้ นี่
ใช่
ในตีนนั่น ในตีน
กะเดียวว่าต้น
ฮะ
กะเดียวว่าต้น ถ่ายไกลๆ นี่แหละ ถ่ายควาย โอ้ ย่านฝนตกจนสั่น
บ่ มันเบียดไปทางพุ้น มันเบียดไปทางพุ้น แล้วมันไปตกบ่อนใหม่ มาทางบ้าน
เช่นเลยแหละพี่น้อง ฝนน่ะ
มาทางอุบลเนาะ
ไปเบิด บ่ไปอุบลก็ไปสวรรค์ สองจังหวัด เอ้ย สองทาง
มาทางอุบล
ทางในเมืองสวรรค์พุ้น ถ้ามันแบบว่า เวลามันสิตกมาบ้านเฮาแล้ว มันสิไปทางอื่นเบิดนะทุกคน มันเป็นหยังที่แบบแปลกแฮงเลย ไปเบิ่งข้างหลัง พอแล้ว
แล้วแต่ ไป ย่านไฟไหม้หม้อ
วะ ข้างหม้อต้มมาแล้ว ข้างหม้อต้มมันยังวะ ข้าง
เออ
มันก็อยากเอา
เด้นี่มีงาม เอาบ่
เออ บ่เห็น
ควายไปเบิดแหละ ฝนสิตกมันหนี
ควายนะ เออ มันคือปกบ่
ติ มันสิเมือเลย ทางข้างนี่นะบ่มีฝน
งัวควายนะมันย้านฝนเนาะ ย้านฟ้าย้านฝน
มันแนมเบิ่งนะ บักอันนั้นแนมเบิ่งอีกเลย นี่นะ เขามันสั่นๆ นั่นเด้นะ มันมักแนมเบิ่ง ตอนเฮาเฮ็ดเฮากินนะ มันแนมเบิ่งตลอด เออ ยืนเบิ่งอยู่ เนี่ย แนมเบิ่งแม่เขามันนะ
ใช่
มันปิ่นไปแล้วเด้ เฮ็ดสันตกปุกอยู่
คันควายมันเขาอันสั้นนะใครแน่ ถ้ามันเขายาวมันติดปัตตยาน
เนี่ยทุกคน ข้างมาพี้นะบ่มีฝน <laughs> ข้างทางนี้ก็บ่มีนี่ ทางบ่อนเซิงของเฮาเนาะ บ่อนเซิงเฮาอยู่น่ะบ่มีพี้ มาข้างพี้ ข้างอุบลพี้ ทางอุบล ทางพี้น่ะเป็นทางอุบล อุบลราชธานี ฮะ บ่ไป ไปทางพุ้น ไปข้างนั้น คันสิตกก็ตกก็แถวอันบ้านปากซอง บ้านใกล้ๆ เฮา เมืองสองคอน แม่น ตัวเมืองสองคอน แต่ว่ามันบ่ตกแถวบ้านเฮานะ มันสิพอแบบ อย่างตกอีหลีกับปลายมัน
ปลายมันพอไปปล่อย
พอปล่อยๆ
หลายบ่เห็ดนั่น บ่ปาก
<laughs> ลักเก็บเห็ดนี่แหละนะ
หลายบ่ เฮ้ย เพิ่นได้เห็ด เออ แล้วมาเก็บเห็ดเลยนะเฮาอะ มื้อเช้ามีคนลักเก็บแล้วก็มาหาอีกพี่น้อง แล้วได้หลายอยู่ ลัดที่ว่าลัดไปหาเด้ เพราะว่าเห็ดนะยามมื้อแลงมาแล้วมันสิใหญ่
เห็ดนั่นนี่เนาะ มันออกตอนเช้าแล้วก็ออกตอนแลง
ก็บ่เป็นหยังเนาะ แบ่งกันไป คือว่าจะได้บุญแล้วพี่น้อง มาเฮาพอได้อันแนวอยู่แนวกินนะเด้ มื้อเช้าเฮาก็ได้หาบหนึ่งแล้วพี่น้อง เฮาก็ได้บุญแล้วทุกคน
เฮาไปเก็บเอาอยู่นาเขาเด้ <laughs> ไปเก็บเอาเห็ดเผาะอยู่นาเขา
ລວກໜໍ່ຂ່າເນາະ ກັບດອກຂ່າ ແລ້ວກໍໜໍ່ໄມ້ເຮົາອຸ່ນໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນ. ນີ້ ໃສ່ໝໍ້ດຽວກັນເລີຍ. ລົມພັດແຮງເນາະ ໝານ້ອຍມັນຫິວເຂົ້າ ມັນຖ້າເຮົາກິນເຂົ້າຢູ່. <laughs> ໄປເບິດແລ້ວ ຄວາຍກໍລົມພັດໄປເນາະ ຄວາຍກໍໄປນຳ. ແລ້ວກໍເຫຼືອຊິຄຶ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ ໂງນໂຕນີ້ລະວ່າມັນຕົກແນ່ນອນ. ແປມັນຍັງຢູ່ໄດ້ໂງນໜຶ່ງຕົກເນາະ ບໍ່ຕົກບໍ່?
ເຮັດນາ ມາເຮັດນາ ອອກບ້ານເຮັດແນວກິນຢູ່ນາແຕ່ລະປີ ບໍ່ໄດ້ຝົນຕົກຮຳຈັກເທື່ອ.
ອຸດົມສົມບູນຢູ່ຄູ່ປີ. ໄປ ຮຸບປະເຮົາບັດນີ້. ນ້ອງໃສ່ສິ້ນນະງາມເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງບອກວ່າ <laughs> ກາແປໃສ່ສິ້ນແລ້ວ ຈັກຝົນຊິຕົກຫຼືມັນຊິເປັນໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕົກແລ້ວນີ້ນະ. ຜູ້ເກັບເຫັດກໍເກັບເອົາແທ້ເອົາວ່າ ຄືຊິຫຼາຍເນາະເຫັດ. ພາລະສະອອນເຂົາເກັບເຫັດ ນັ້ນຊຽນຫາເຫັດເດ້ ໃສ່ແລ້ວເອົາມາກັນແຍງ. ກ້ອງກໍຢາກຫຼຸດລະ ຂາຕັ້ງກ້ອງມັນຫຼອດ ລອກໆໆໆ ຄັນກ້ອງຫຼຸດລົງໝໍ້ນີ້ ປາດເດ້ ຄືຊິຫາຊື້ໃສບໍ່ໄດ້ລະ ກ້ອງຫຼຸດລົງໝໍ້. ຫັນໜ້າມາດູສາວແປ ນີ້ ຊີມເບິ່ງດູແປ. ຖ້າມັນເຄັມແລ້ວເອົານ້ຳຕື່ມ ຖ້າມັນຈາງແລ້ວປົງ. ຈາງ ເຄັມ ພໍດີ ພໍດີ ປົງໂລດເດ້ນະ ໃບຕອງກ້ວຍນະ. ໂອ້ ມັນກະຕົກບໍ່ແຮງ ສາວແປວ່າ ແລ້ວມັນໄປເບິດແລ້ວພຸ້ນນະ. ເອົາມາໃໝ່ອີກແລ້ວ. ຖ້າແຕ່ລູກຮວກນີ້ແຫຼະ ຖ້າໃຫ້ມັນສຸກ. ຝົນບັກແຮງໆ ປັກຝົນໄປພຸ້ນປະ. ເອົາຖືໄປກ່ອນດູ ແກງລູກຮວກມັນຊິບໍ່ຈາງບໍ່? ອ້າ ຮ້ອນ. ໂອ້ ແລ້ວຕ້ອງມາຕົກຮຳກ່ອນ <laughs> ຝົນບັກແຮງໆໜຶ່ງທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະ ເອົາໂທລະສັບເຮົາແລ້ວໄປກ່ອນ ແລ້ວກໍປົ່ນແມງດາພີ່ນ້ອງ <laughs> ກະຕິບເຂົ້າ <laughs> ຕິບເຂົ້າ ຮະ? ໄປເອົາຂຶ້ນເອົາຂຶ້ນ ບໍ່ວິດ. ບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າທ່ຽງຊ້ຳ. ມາເຮັດແນວກິນແຕ່ລະປີ ຝົນຕົກຮຳຄືສາວແປວ່າເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວແລ້ວທຸກຄົນ ຝົນກະເຊົາແລ້ວ. ຝົນມັນຕົວະໃຫ້ເຮົາແລ່ນປົບມັນ ບັດແລ້ວເຮົາບໍ່ມີຫຍັງຊ້ຳ ຕົກ ກັບຄັນແຂ້ງກະປຽກແລ້ວເນາະ ຫາກແຕ່ວ່າເຊົາໄວໂພດ ບໍ່ສ່ຳກັບທີ່ວ່າເຮົາ <laughs> ຕາກຊ້ຳ ເຮົາຕາກຈົນປຽກ ບັດແລ້ວພັດເຊົາ. ເສຍດາຍເດ ເສຍດາຍກະຕາກຈົນປຽກ <laughs> ທຸກຄົນ. ນີ້ ດຽວ ນີ້ຊິເປັນປົ່ນແມງດາເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກະເປັນອ່ອມລູກຮວກ ອັນນີ້ແກງເນາະ ບໍ່ແມ່ນອ່ອມ ແກງລູກຮວກໃສ່ຜັກຂະແຍງ ແລ້ວກະແກງເຫັດເຜາະນະ ແລ້ວກະຕາມດ້ວຍດອກຂ່າເຮົາ ແລ້ວກະຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ເນາະ ແລ້ວກະຕຳເຂົ້າປຸ້ນສາວແປ.
ແຊບຕຳບັກຫຸ່ງ.
ອ້າຍ ຕາຍ ປຽກໆ ໜຶ່ງມານັ່ງກິນເຂົ້າ ມັນຊິເຂົ້າກັນບໍ່ນີ້ ຄືວ່າລະເຮັດເນາະ ກິນຈົນຮ້ອນນະ ຝົນມັນຕົກມາໃໝ່ເຢັນ ມັນປຽກ.
ເດີທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າ
ເດີທຸກຄົນເດີ. ປາດ ແກງເຫັດຫັ້ນນະ
ເຫັດເຜາະ.
ໜ້ອຍອີ່ພໍ່ກັບອີ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນະ ມັກ
ແຊບເນາະ.
ມັນຢູ່ເຮືອນອີ່ພໍ່ລາວເປັນພໍ່ບ້ານ ນັ້ນແບບຊິບໍ່ຄ່ອຍເຫັນອອກມາພ້ອມກັນ ຄັນບໍ່ຍາມດຳນາ ໄປວຽກຕະຫຼອດກໍເລີຍໄປເນາະ.
ແມ່ນ ໄປວຽກແລ້ວ.
ຫອມຄືເກົ່າ. ຄຸ້ມຄ່າກັບການຫາຢູ່ເນາະ ເຫັດເຜາະ. ເຂົາບອກ ບາງຄົນວ່າບໍ່ແຊບ ເຫັດເຜາະຜາຍເຮົາອະ ມັນກໍແຊບແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດູ ປ້າຕິ ຫວັງວ່າທຸກຄົນຄືຊິຢາກກິນນຳເຮົາເນາະ <laughs> ຫວັງວ່າວ່າຊັ້ນ. ມານັ່ງກິນນຳກັນທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍແຊບ. ບໍ່ເບິດດອກ ກິນສອງຄົນເນາະ ແຊບ. ພາສາໄທເອີ້ນຫຶ່ນ ເອີ້ນຫຍັງວະ? ໝານ້ອຍຢູ່ຕາລ່າງໃຊ່ບໍ່?
ຫຶ?
ໝາຢູ່ຕາລ່າງ.
มา มา มันขึ้นมาบ่ได้ มันสูง ตัก ตักพร้อมกัน <laughs> อ้อ ลูกฮวกใส่แมงละง่ำเฮามักๆ หอมผักกะแยง มานอนนาผู้เดียวกะนอนอยู่ไป ขนาดนอนกับสาวรัดผียังมาอำไปว่ะ มันอ่อนเนาะ แซ่บ เห็ดเผาะหนังอะมันสิงึบๆ กว่านี้แน่ เอามันแบบ คือมันเปื่อยแล้ว แซ่บ
อิ่มแล้ว สาวแปรก็แปลงร่างเป็นนางตานีเลย พอได้มากล้วยเมือเกือหนึ่งพี่น้อง กล้วยสุก เขาใส่รถอันน่ะ รถหยังก็แปรสี รถฟอร์ด
<laughs>
รถฟอร์ดเฮาน่ะมีสองคันพี่น้อง คันหนึ่งสีแดง คันหนึ่งสีขาว
คันสีส้ม
อันนั้นน่ะฟอร์ดแรงเยอะ อันนี้น่ะฟอร์ดแรงน้อย เพราะว่าเราต้องเข็นเอาเองนะ มือนี่แหละเข็นเอง ไปแล้วเด้อทุกคน บ๊ายบายก่อนเด้อสาวแปรเนาะพี่น้อง ฝนกะซาตั้งแต่เฮิงแล้ว เซาตกแล้วนะพี่น้อง ตกมาฮำสาวแปรกับสาวรัดซื่อๆ ว่าสองอ้ายน้องออกมานาแล้ว พามันตกฮำมาเร็วๆๆ ดนๆ ได้ออกนาเทื่อนึง ว่าพากันฮำยั่วๆ ฝนมันก็แล่นมาใส่ แล่นใส่ขนาดอันเขาบ่ให้ตกได้ค่ะ ผู้เขาไปเขาไล่ไปพุ้นเบิดยังบ่พากันไปพี่น้อง ฝนจักฟ้าวตกฮำมา บ่เคยเห็นสองอ้ายน้องออกนาจักเทื่อ จากจากจากมาพอดีเฮาเปียก เฮามาเฮาเซาเปียกเลย ฝนก็ไปเบิดเลยพี่น้อง บัดนี้เฮาแล่นขึ้นมาเถียงจนบ่ทันเนาะ คิดว่ามันสิแฮงอีหลีหรอ บ่ได้ ไปจนเบิด แต่มันไปทางใดพี่น้อง ไปจนเบิด เข้าไปไปเห็นบ่อนอื่นในน้ำเต็มทุ่งนา แซ่บอยู่ได้อาหารบ้านเฮากับพี่น้อง แต่ว่าดอกข่านี่ล่ะยอมแพ้ รัดเป็นคนที่มักกินอีหยังที่แบบเว้าในคลิปแล้วนะ บัดไปกินแล้วแล้ว โอ้ย เผ็ดจนน้ำมูกไหล จนน้ำมูกโป่งอะ หูดังเลย บ่เคยเป็นจักเทื่อ <laughs> เป็นตาหลักอาย ไปทุกคนเมือก่อน ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เนาะที่เข้ามารับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง